สวัสดีครับมหาสมุทรแห่งจิตนะครับ หัวข้อใจนิ่งเห็นทาง บางครั้งชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบมากมาย แค่หยุดคิดแล้วฟังใจก็เพียงพอ เพราะในความเงียบเราอาจพบเสียงที่ดังที่สุด ใจที่นิ่งไม่ได้แปลว่าไม่คิด แต่มันคือการตัดสินใจโดยไม่ถูกอารมณ์พาไป เมื่อใจสงบเหมือนสระน้ำใส สิ่งที่ขุ่นก็จะตกตะกอน แล้วเราจะเห็นสิ่งที่อยู่ภายใต้ผิวน้ำ ความสงบจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือพลังที่ทำให้เรามองเห็นทุกสิ่งอย่างชัดเจน Sometimes life doesn't need many answers. Just stop thinking and listen to your heart. In silence we may find the loudest truth. A calm mind doesn't mean no thoughts. It means thinking without being driven by emotion. When the mind is peaceful like a clear pond, the muddy things settle and truth appears. Peace is not emptiness, it's the power to see everything clearly.